ส่วนโทรศัพท์นะคะ วันนี้ถ้ายอดดีก็เดี๋ยวซื้อให้ให้ไปเลยไม่ต้องซื้อพี่แกะใช้แล้วนะ แต่ว่าเพิ่งแกะ โอเคปะ
ได้ค่ะพี่พี่เจนนี่ให้
โอเค เออ iPhone ขอบคุณค่ะ ขายของมาวันนี้ ทุกคนแล้วน้องแบบมาถึงน้องร้องไห้ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ซึ้งใจค่ะตื้นตันใจได้เจอพี่เจนนี่แล้วก็ได้มาไลฟ์บ้านพี่เจนนี่ค่ะ
ซึ้งใจทำไม เอาพูดดังๆ
แต่ว่า ดีใจค่ะได้เจอพี่เจนนี่
หรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะแล้วก็ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาอยู่ต่อหน้าพี่เจนนี่แบบนี้
หรอ
เพราะว่าพี่เจนนี่คือไอดอลของหนู
อืม ขอบคุณค่ะ ปกติพี่ก็ไม่ได้แบบไลฟ์ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้หรอก แต่ว่า พอพี่พัดทักมาใช่ไหมพี่รู้สึกว่าเออถ้าน้องไม่ท้องอ่ะอาจจะขอคิดก่อน แต่พอเราท้องอ่ะพี่รู้สึกว่าเอออยาก เด็กเขาไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ไม่พี่ไม่ไม่รู้หรอกว่าเรื่องส่วนตัวน้องเป็นอะไรวันนี้พี่จะไม่ถามเรื่องนี้ในไลฟ์ด้วย แต่พี่แค่จะบอกว่า พี่แค่อยาก support แล้วหลังจากเนี้ยไม่ว่าน้องจะตัดสินใจยังไงก็สำหรับพี่คือไม่เกี่ยว เนี่ยให้เจ้าตัวเล็กแบบเติบโตมาใน ในในภาวะอารมณ์ของคุณแม่ที่มันมันโอเค แล้วก็ให้น้องมีความสุข เพราะว่าอะไรคนท้องอ่ะ ไม่ควรเครียดและห้ามเครียดต่อไปเนี้ยเข้าใจปะ
เริ่มไม่เครียดแล้วค่ะตอนนี้
เริ่มไม่เครียดแล้ว เออ ได้ไลฟ์สดเริ่มไม่เครียดสวัสดีสองหมื่นค่ะ มาเร็ววันนี้ทุกคนคือต้องขอบคุณพี่พัดเมื่อกี้พี่พัดมาส่งด้วย น่ารักมากทุกคนมาส่งน้องเองบอกว่าเจนนี่ฝากน้องด้วยบอกพี่พัดเดี๋ยวหนูจะดูแลอย่างดีเลยคุณน้อยแสงมันอยู่ในในกล้องอะแสงไฟใช่ค่ะ
ไฟใช่ไหมคะ
อาจจะต้องไปข้างอีก เป็นกำลังใจให้นะคะ หาเงินเก็บเงินให้ลูกใช่ เพราะสุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือลูก เจนนี่จะบอกว่าหนูไม่รู้หรอกว่าน้องเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างหรือต่อไปเขาจะตัดสินใจทำอะไรยังไง แต่แค่จะบอกว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่เขียนเอาไว้ว่า เด็กที่ ไม่มีพ่อจะเติบโตไม่ได้ เหมือนพี่เจนกับลิลลี่อ่ะก็ครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราก็ยังเติบโตมาได้ขนาดนี้ยังสำเร็จได้ขนาดนี้มันอยู่ที่ mindset และก็อยู่ที่พลังของคุณแม่ หลังจากเนี้ย น้องมีลูกมาแล้วหนึ่งคนน้องก็รู้ใช่ปะว่าเออลูกอ่ะมันมีกำลังใจให้เราแค่ไหนแล้วเดี๋ยวพอมีสองคนก็ทำให้เรายิ่งมี passion ว่าอ่ะฉันต้องทำงานฉันต้องทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ต้องให้กำลังใจน้องน้ำตาล อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกเท่าเท่าพี่ยูเลย อายุยี่สิบหก <laughs> ยูจินยูจินไปไหนอาบน้ำ
ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ
ของพี่ก็มีสองคนนี่
น้องยูจิ
สามขวบคนหนึ่งสองขวบคนหนึ่งขอหนึ่งล้านหัวใจหน่อยเร็ว
กำลังจะยาก
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ น้ำตาลเป็นพยาบาลเหรอ
หนูเป็นผู้ช่วยพยาบาล
เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วย
และแต่ตอนนี้พักงานอยู่เหรอคะ
พักงานหนูเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วค่ะ
แล้วหนูอยู่แผนกอะไรคะ
ก็คือ อยู่อ่าหนูชอบงานเฝ้าไข้มากกว่าเฝ้าไข้ตามห้องอ่าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
มีแบบผู้ป่วยเขาไม่มีญาติมาเฝ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะจ้างคนแบบ ผู้ช่วยพยาบาลไปเฝ้าให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีสลับเวรกันเช้าเย็นอย่างเงี้ย
อืม ถ้าสมมติว่าคลอดลูกแล้วต้องทำงานหรือว่าทำงานไม่ได้ลำบากอะไรอะมาทำงานกับพี่ได้นะแต่ว่าเป็นงานแบบทั่วไปงานออฟฟิศอย่างเงี้ยพี่มีพี่เลี้ยงช่วยเลี้ยงเด็กได้ สมมุติว่าอนาคตแบบน้องไม่ได้ไลฟ์หรืออะไรที่มันแบบว่าลำบากจริงๆอ่ะก็มาได้
อืม
ไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆแบบดูแลแค่ตอนแบบเออน้องกำลังดังหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะพี่ช่วยชอบช่วยคนอยู่แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งแบบ ท้องอยู่อย่างเงี้ยเรายิ่งอยากช่วยหนูขยับซ้ายให้พี่ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ออร่ามากจริงทุกคนสวัสดีสองหมื่นเจ็ดพันค่ะ ป้าน้อยมีกิ้งกิ้งอันใหม่ป้ามันจะพังแล้วอันเนี้ย
พี่เจนนี่สวยมากค่ะ
จริงเหรออุ๊ยวันนี้พี่แต่งหน้ารอหนูเลยนะปกติพี่ไลฟ์ชุดนอน แม่เจนสุดยอดใช่คือต้องขอบคุณน้องที่เล่นเพลงเจนนี่ให้ตอนแรกคนเล่นแผ่นเสียงหมื่นหนึ่งพอน้ำตาลเล่นแกคนเล่นตอนนี้สองหมื่นกว่าแล้วพรุ่งนี้พี่ปล่อยเพลงเก้าโมงทุกคนฝากด้วยนะคะกับเพลงไม่เชื่อใจใครอีกแล้วนะคะดีใจที่น้องเล่นแผ่นเสียงให้เพราะว่ามันเหมือนแบบทำให้คนเห็นเรามากขึ้นน่ะเหมือนน้องกำลังแมสอยู่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะที่เล่นให้
แล้วอะไรแล้วเพลงพี่เจนนี่คือเข้ากับชีวิตหนูมากๆค่ะเข้ากับชีวิตหนูตอนนี้มากๆที่สุดเลยค่ะ
สุดท้ายเราก็รักตัวเองไว้ก่อนรักลูกรักตัวเองนะคะสวัสดีสามหมื่นค
ใช่ค่ะรักรักตัวเอง ที่ฟังแค่ครึ่งเดียวยังรู้สึกว่ามันสนุกมันเพราะมันแบบ
น
มัน ซึ้งใจมันกินใจมากค่ะ มันโดนกับชีวิตหนูพอดีเลยจังแบบบทเพลงของพี่เจนนี่ค่ะ
หรอ ดีใจจังที่มันโดนสำหรับใครหลายคนแต่ก็ไม่ดีใจถ้าใครต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ เนาะ <laughs> สู้ๆนะคะแม่ร้องโชว์สักท่อน <coughs> อยากให้พี่ร้องสดให้ฟังปะ <laughs> พี่ก็ตื่นเต้นนะ ถ่ายลงได้นะเดี๋ยวไป repost ให้กับคุณพี่พี่วินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ชายดูแล
พี่ชายค่ะ
<coughs> ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใจใคร อีกแล้วจะไม่รักใครง่ายๆแล้วฉันเจ็บหัวใจ ถูกกระทำเหยียบซ้ำและย่ำยีจากคนที่ฉันรักหมดใจ แล้วใครมันจะไปหันรักใคร อีกเออพรุ่งนี้เก้าโมงนางเอกคือเบสคำสิงค่ะพระเอกคือแน็กชาลีแล้วก็ตัวร้ายคือพี่แท็กพรันยูนะคะพี่แน็กชาลีด้วยนะคะฝากด้วยมากวันนี้อุ้ยหัวใจหนึ่งล้าน ป้าน้อยถ้าคนดูถึงห้าหมื่นฉันจะขายของร้อยเดียว
ได้ค่ะคุณแม่
ขาดทุนตัวไหนก็ได้ร้อยเดียวถ้าคนดูถึงนะแต่ไม่รู้ถึงหรือเปล่าสามหมื่นห้ามึงกูเริ่มเยี่ยวจะเล็ดอีกแล้วหนูไม่ต้องลุกขึ้นนะ
ได้ค่ะ จ้ะ ได้เลยค่ะ
ถ้าหนูจะคลอดหนูอะไรหนูบอกพี่นะพี่มีรถ standby เดี๋ยวพี่พาไปคลอดเองที่เลยอันผาดพี่พร้อมมาก ถ้าเหนื่อยอยากนอนบอกพี่หิวห้ามอดทน
ค่ะ
นั่งแล้วเมื่อยพี่จะพาไปนั่งที่โซฟาตรงนู้นอยากนอนพี่จะพาขึ้นไปนอนบนห้องหนูอยากทำไมหนูท้องอยู่พี่เข้าใจมากแกสามหมื่นเจ็ดคนดู
ได้
สามหมื่นเจ็ดค่ะ
หนูเคยไลฟ์คนดูเยอะสุดเท่าไหร่นะคะ
คนดูเยอะสุด
หมื่นสอง
อุ้ย
หมื่นสอง
นี่ต่อไปคนดูน้องเยอะกว่าเดิมอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปังมากกี่คนดูแล้วอุ้ยตายแล้ว
อันนี้เยอะสามหมื่นเจ็ดแล้ว อันคนนี้เขาเรียกสามหมื่นเจ็ดหรือ่ว่า
จะสี่หมื่นแล้วค่ะแม
เขาเรียกว่าสามหมื่นเจ็ดอ๋อหนูไม่เคยไลฟ์หรอ
อ๋อ หนูเคยเห็นแต่มันมีเลขตัวหนึ่งแล้วก็เขียนเลขสองอันนี้เขาเรียกสามพันสองใช่ไหมคะแต่อันนี้เขาเรียกสามหมื่นแปด
ถ้าสาม ถ้ามันมีจุดอยู่ตรงกลางอ่ะข้างหน้ามันคือหลักพันสามสิบแปดพันก็คือสามหมื่นแปดเห็นปะ
อ๋อ
หุยมึง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะคุณแม่
กูว่ากูต้องขายอะไรร้อยเดียวอ่ะเอาดีๆนะพี่ทุกอย่างในบริษัทฉันคือสามร้อยสองร้อยหมดเลยถ้าร้อยเดียวคือขาดทุนแต่ไม่เป็นไรเพราะอันนี้ถ้ายอดขายหนึ่งล้านจะให้โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์เป็นอะไรนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ตอนนี้
ไม่มีเสียงค่ะ
นี่ลูกชายคนเล็กเหรอ
ลูกชายคนโตค่ะ
โอ้ยลูกชายคนเล็กอยู่ในท้องลูกชายคนโต
คุณแม่
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองแล้วค่ะ เตรียมสินค้าเลยจ้า
ทุกคนพรุ่งนี้เพลงใหม่หนูเก้าโมงคนเยอะกูโปรโมทเพลงก่อนเพลงใหม่ต่อไปนี้จะไม่เชื่อใจใครอีกแล้วเก้าโมงนะคะดูสี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่ค่ะ เตรียมสินค้าค่ะ
น้ำตาล
เตรียมสินค้าเล
พี่ว่าคนที่จะไปหาหมอก่อนอะ
ย
น่าจะเป็นพี่เจนนี่
น่าจะเป็นพี่หนูสบายสบาย
สินค้าหนึ่งร้อยบาทพร้อมกับแม่
มึงรู้เหรอว่ากูจะขายอะไรร้อยเดียว
สองล้านใจแล้วสองล้านใจแล้วด้วย
สองล้านใจ
สองล้านใจ
เอาส
ขอบคุณขอบคุณนะคะทุกคน
ิ
พี่ขอลายเซ็นหน่อยได้ปะเราดังมากเลยอะพี่ขอลายเซ็นหน่อยเธอแล้วน้องท้องอยู่อ่ะสี่หมื่นเจ็ดอีน้อยกู
ที่เข้ามาดู
สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
ขายอะไรดีคะพร้อมมากค่ะแม่
น้ำพริกเรามีในสต็อกเท่าไหร่น้ำพริกอืออีบ้ามีอยู่ห้าร้อยกระปุกมึงเออห้าร้อยกระปุกเราไม่ต้องขายเยอะไง
ให้คุณแม่
หยิบน้ำพริกมา
ได้ค่ะแม่
ทุกคนถ้าคนดูฮะ
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะแม่ขายเลยค่ะ
ห้าหมื่นพอดีค่ะพี่เจนนี่พี่เจน
ห้าหมื
ห้าหมื่นแล
พี่เจนนี่กำ
่น
้ว
ลังจะพูดว่าห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ไม่ต้องพูดแล้วค่ะขายเลยค่ะแม
ห้าหมื่นคน่แล้วค่ะพี่เจนนี่ค่ะ
พรุ่งนี้มีนัดกับครูเบียร์ใช่ปะแล้วก็มีนัดกับพี่ด้วยแล้วคิวชนกันเหรอ
ต้องใช่ครับผมคือคือ
แล้วใครใครดิวก่อน
พี่เจนนี่ค่ะ
พี่เจนนี่
อ๋องั้นบอกน้องเบียร์มาแล้วกับพี่
แต่ว่าแม่คุณนายแม่คุณนายแม่ทักหาครูเบียร์แล้วแต่ว่าครูเบียร์บอกว่าขอคุยกับทีมงานก่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ก็วันนี้ทักไปอีกก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่ตอบ
อ๋อได้เอาที่น้องสะดวกแต่เอาแต่ว่าพี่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 คุยคิวไว้ก่อนแต่ถ้าน้องเบียร์อยากอยากไลฟ์ก็คือมาไลฟ์กับพี่ก็ได้
อ๋อโอเค มาได้เนาะใช่ไหมครับ
มามาที่บ้านพี่เจนนี่ได้เลย
ชิวๆกัน โอ้ยเบียร์ก็คนสนิทพี่สนิทกันมาตั้งนานละครูเบียร์น่ะอืม เฮ้ยมึง
สามล้านใจห้าหมื่นห้าไอ้ห้าหมื่นสี่
แต่พี่เบียร์น่ารักเหมือนกันนะคะ
ถ้าคนดูห้าหมื่นหนูขายของร้อยเดียวป้าน้อย
ค่ะแม่
ถ้าคนดูถึงแสนกูแจก
ค่ะ
กูให้ทองอ่ะขายทองขายทองสาม้สิบบาททองคำแท้อ่ะสามสิบบาทอ่ะสิบวง
ให้ทองได ได้ค่ะแม่ สามสิบบาทเลยเหรอแม่
ทองที่เราซื้อมาหลักพันหลักหมื่นอ่ะขายสามสิบบาทถ้าคนดูถึงแสน
เลิศเลิศ ค่ะคุณแม่พร้อมเลยค่ะ
กูยุไม่ติดเลยแล้วกูยุไม่ติดเดียวแล้วทุกคน มา เอาไงดี ตัวแรกเลยแล้วกัน ป้าน้อยเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูราคาก่อนปกติเราขายเท่าไหร่พี่วินน้องดังมากเลยอ่ะทำไงอ่ะตื่นเต้นนะ อืม ป้าน้อยน้ำพริกเรามีที่พร้อมส่งได้เลยแพ็คได้เลยคืนนี้คือเอ่อห้าร้อยกระปุกใช่ไหม
ค่ะคุณแม่
อ่ะป้าน้อยขึ้นน้ำพริกกระปุกเดียวมานะ
กระปุกเดียวนะคะขึ้นเลยนะ
ขึ้นมาแล้วดูราคาก่อน
อันนี้
ว้ายหกหมื่นคนดู เดี๋ยวพี่แกะให้กินนะคะคนสวยของพี่
น้ำพริกมาแล้วค่ะแม่
น้ำพริกมา ถ้าคนดูแสนหนึ่งหนูขายทองสามสิบบาททองแท้ด้วยอ่ะทุกคนน้ำพริกมาแล้วนี่อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเผ็ดน้อยนะคะ
ตอนนี้ราคาอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะอย่าเพิ่งกดนะ
หยิบ ไม่ต้องร้อยเก้าสิบอย่าเพิ่งกด มา
น้ำพริกปลาทูค่ะพี่ค่ะ
ป้าน้อย
ค่ะคุณแม่
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวค่ะปักหมุดเลยนะคะ
ให้แค่ห้านาที
จ้า
อันนี้สิบนาทีไม่ได้ของมีน้อย ห้านาทีแล้วก็ให้น้องกลับบ้านได้เลย
<laughs>
พี่เจนนี่หนูยังอยากสนุกกับพี่เจนนี่อยู่
เออเมื่อกี้นึกว่าพูดใต้ หุยมาแล้วเด้อสูถ้าทุกคนกดหัวใจเลยนะคะเท่านี้แบบคนดูแสนหนึ่งนะหนูจัดให้เลยเดี๋ยวทองป้าน้อยหยิบทองมานี้มาถึงยัง
มาถึงแล้วค่ะแม่
ไปหยิบมาเลยพี่เตรียมทองไว้ให้ เอฟ ซี เราด้วยว่าถ้าวันนี้คนดูเยอะพี่จะให้ทองด้วยนะคะป้าน้อยน้ำพริกมาแล้วน้ำพริกเป็นน้ำพริกของเจนนี่นะคะเป็นน้ำพริกเอ่อยายเจนนะคะเป็นอ่าน้ำพริกปลาทูอุกุลินพันธ์เชื่อกูไม่เคยตื่นเต้นนะวันนี้ตื่นเต้น
การเวลานี้
อะไรคะคุณ
ร้องทำนองใครบ้างครับ
คำร้องทำนองก็เจนนี่บักฟ้าค่ะแล้วก็คุณพ่อ
คุณพ่อ
ใส่สามคนคุยกับผู้แต่งแล้วเพราะว่าแต่งกันสามคน
สามคน ครับ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกค่ะ
กี่นาทีอะ
ห้าหมื่นค่ะแม่
ห้าหมื่นไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยพี่วิน
แล้วห้าหมื่นแล้ว
ขอบคุณค่ะ
กินอะไรไหม เอ็ม เค อ่าชาบูอ่าพิซซ่า
แม่หกหมื่นหกค่ะ
หกหมื่นแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่เจนนี่หนูกดกระดิ่งเลยหนูไม่รู้ทำกดกระดิ่งไปเลย
หนูทำอะไรได้เลยลูกหนูแบบนั่งสวยๆก็ได้เพราะหนูสวย
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
ตอนนี้ตะกร้าฮอตเก้าเก้าเก้าค่ะแม่
แบตจะหมดค่ะทีมงานอันนี้แบตจะหมดตะกร้าฮอตเท่าไหร่นะ
เก้าเก้าเก้าค่ะ
ว้าว
เจ็ดหมื่นสอง ป้าน้อย
ขา
มึงยังไม่ถึงสองนาทีเลยอะ
ใช่ค่ะคุณแม่
อะไรอะ มึงกว่าไปหยิบ iPhone มาเหอะล้านหนึ่งไม่เกินเอื้อมเดี๋ยวพี่ปล่อยตัวตัวที่แมสที่สุดในแบรนด์อะ
เอาของหนูไปก่อน
iPhone ให้น้องไปเลย
แล้วก็เก็บไว้หนูด้วย
แล้วก็อย่าลืมเรื่องเบบีนะถ้าหนูต้องทำงานอะ ถ้าหนูอยากทำงานแล้วหนูไม่มีใครเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยมาทำงานกับพี่
คุณแม่แปดหมื่นสามค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะพี่เจนนี่ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วสัว ทำไงดี หมดหรือยังน้ำพริกเนี่ย
เกือบแล้วค่ะคุณแม่ยังนิดเดียวจ้ะ
เหลือห้าสิบกระปุกสุดท้าย
ห้าสิบกระปุกสุดท้ายค่ะพี่พี่คะกดในตะกร้าเลยค่
รีบกดในตะกร้านะทุกคน
นี่อ่ะหนูอยากชิมไหม
ะ กดในตะกร้าเลยนะคะ
คนท้องกินได้เพราะมันเผ็ดเผ็ดน้อย ป้าน้อยไปเอาช้อนมา
ได้ค่ะคุณแม่
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย เพื่อลูกใช่ฉัน support เพราะน้องในท้องเลยฉันบอกเลยอะไรที่เกี่ยวกับคนท้องฉันเป็นอะไรที่อ่อนไหวมาก เพราะว่าฉันพี่ก็
อาตะกร้าหมดค่ะ
หยุดหยุดเวลาก่อน ทุกคนที่หนูแพ็ควันนี้ได้เลยอ่ะคือที่กดไป แต่ถ้าพี่จะเติมตะกร้าให้ได้อีก
ค่ะ
น้องน้ำตาลช้อน
พันกระปุกอ่ะส่งพรุ่งนี้บ่ายได้ไหม ถ้าได้พิมพ์คำว่าได้มาแล้วหนูเติมให้ ถ้าได้พิมพ์ได้ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรส่งพรุ่งนี้บ่าย
ไหนแล้วเรา
ได้ป้าน้อย มึงได้
ค่ะคุณแม่
อ่ะพันกระปุกสุดท้ายนะ
จ้า
พรุ่งนี้บ่ายเติมแล้วจ้า
เติมแล้วค่ะ
อ่ะชิมเร็วเป็นไงอร่อยไหม
เดี๋ยวจะชิม
ถ้าอร่อยให้
อืม
คุณแม่แสนสามพันค่ะแม
อร่อย่ไหม
อร่อยค่ะพี่เจนี่
จริงปะเนี่ย
กินกับข้าวร้อนๆอ่ะแสบแห้ง
สมมุติว่าไม่มีกล้อง เสียบแห้ง
กินกินกับข้าวฮ้อน
คอยว่าเลี้ยวคอยว่าเลี้ยวน้ำพริกข่อยมันเสียบอีหลี
ๆกินกับข้าวฮ้อนๆเลยพี่เจนี่คันทอดไข่ขึ้นหรือว่าต้มไข่ขึ้นนี่กินง่ายๆนี่คือแสบพี่เจนี่
เจ้าคนบ้านใดเนาะ โอ้ยเจ้าคนบ้านใดเนาะ
นึกคนศรีสะเกษค่ะ
คนศรีสะเกษโอ
อ่ะพี่เจนี่เป็นคนใต้ไม่ใช่เหรอคะ
้ คนใต้น้องปีคนใต้เอาเคยมีเลยโอ้ยเสียบอีหลีคือกัน
แสบค่ะ
อะไรหมายถึงน้ำพริก
น้ำน้ำพริกอร่อยมากค่ะพี่พี่ค่ะ
เอ้ยแสนแล้วคุณน้อย
กดเลยค่ะน้ำพริกอร่อย่มากค่ะพี่พี่
ค่ะแม
เวลาเดินต่อเวลาเดินต่อสองนาทีสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
น้ำพริกป้าน้อย
ค่ะ
เราขายร้อยเดียวถูกไหม
ถูกค่ะ
ถ้าเวลาหมดมึงเอาลงให้ไวแบบไวที่สุด
ได้ค่ะ
คือมึงห้ามค้างตะกร้าไว้
อร่อย
ค่ะคุณแม่
ทุกคนตอนนี้ยอดขายน้องไปแสนกว่าแล้วงงเลยทีเดียวเชียวหกหมื่นสามพันคนดู ข้าวเหนียวให้น้องหน่อยมีข้าวสวย มีข้าวหน้าพี่กินได้ไหมข้าวสวย
หนูกินข้าวแล้วค่ะ
น้องกินข้าวแล้วไม่เป็นไร
ค่ะคุณแม่แสนหนึ่งหมื่นแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ถ้า เท่าไหร่
แสนหนึ่งหมื่นค่ะ
แรงมากแรงมากทุกคนน้ำพริกยายเจนนะคะ ของเจนเป็นปลาทูของอีบูมเป็นแซลมอนไม่รู้อีบูมเริ่มขายหรือยัง ล่าสุดออกรถยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะ ทุกคนทุกคนอันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเผ็ดหน่อย
ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวขอแก้วชงหน่อยค่ะแม่บ้าน
ได้ค่ะแม่พร้อมค่ะ
อยู่ไหนคะใส่น้ำมาหรือยังเอ
เรียบ่ร้อยค่ะยกอย่างเดียวเลยค่ะคุณแม่
ย เลิศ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 น้ำให้แม่น้ำอยู่นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นานแล้วนี่ฉันรู้นะฉันเป็นห่วงนะคนท้องอะฉันก็เป็นห่วงจะดูแลอย่างดีเลยนะเธอจะเอาอะไรเธอบอกฉันนะ
วันนี้มามาที่บ้านพี่เจนนี่สนุกค่ะพูดเลย
จริงเหรอ
ไม่ได้ลำบากเลยค่ะเพราะหนูอยากมาเอง
หนึ่งแสนสามหมื่นค่ะแม
อยากมาเอง
ใช่ค่ะห่นูอยากมาเองค่ะ
ขอบคุณค่ะทำไมอยากมาหาพี่ล่ะ
อยากมาอยากมาหาพี่เจนนี่อยากจะเจอตัวจริง
อยากเจอตัวจริงอ่ะได้ข่าวว่าซื้อของเทศกาลเหรอ
ใช่ค่ะ
ซื้ออะไรไปบ้าง
เบาๆค่ะราคาเบา
อ๋อ เข้าใจเนาะท้องอยู่ต้องเรื่องลูกสำคัญนะคะ มาคุณน้อยเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับน้ำพริก ถ้าเวลาหมดร้อยเดียวไม่มีอีกแล้วตลอดไป
ค่ะคุณแม่
โอเคปะถ้าเวลาหมดงอตะกร้าลงเลยถ้าเวลาหมดพอก่อนพอแค่นี้นะคะ
จ้า
ไม่ให้แล้วพ่อแล้วสูบ่ให้แล้ว
ค่ะ
สูมันร้อยเดียวมันหาไม่ได้แล้ว จะแสนห้าแล้วอ่ะ
ๆอร่อยค่ะพี่เจน
น้ำอร่อยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยต่อไปเราขายเก่งแล้ว อันดับแรกเราอาจจะเอ่อต้องแบบพูดเสียงดังให้พี่นิดนึง แต่ไม่ต้องดังมากเดี๋ยวน้องคลอด <laughs> ไม่ต้องดังมากเดี๋ยวน้องคลอด สั่งแล้วขอบคุณค่ะ เลิศป้าน้อยหมดเวลายังอ่ะ
ยังอีกสามสิบวินาทีค่ะ
สามสิบวิเตรียมเอาตะกร้าลง รอทองนะคะ ทุกคน อุ๊ย เอาเป็นว่าถ้ายอดขายล้านหนึ่งอ่ะ น้องได้ ไอโฟน ไปเนาะ เราให้ไปเลยแล้วก็คนดูก็ได้ซื้อทองแล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
สิบวง
ก็คือวันนี้คือฉ่ำๆมากค่ะแม่
สิบวง
ใช่ค่ะคุณแม่สิบวงปัวปัวไปเลย
ใช่ สั่งสี่กระปุกขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคนนี่วันนี้น้องน้ำตาลขายของดีนะ แม่แม่แบรนด์ไหนอยากจ้างน้องนะคะ จ้างได้เลย นี่แค่ตัวแรกห้านาทีขายได้แสนหกเนาะ
ค่ะ
นะคะ ปังแน่นอน
แสนเจ็ดละแม่
เย้ หมดเวลาคุณน้อยเอาตะกร้าออกค่ะไม่ให้แล้ว
อ่าตะกร้าลงค่ะ จบค่ะ
จบพอ ทุกคนฟังหนูนะ ตะกร้าต่อไปนะ ตะกร้าต่อไปเป็นอะไรที่ทุกคนต้องทึ่งอึ้งปะลึงกึกกักแน่นอนนะคะ เป็นตะกร้าที่หนูอะ คิดมานานแล้วว่าถ้าตะกร้านี้มาเนี่ยมีสิทธิ์เลยนะที่จะไปห้าแสนได้เพราะหนูคิดโปรไว้แล้วคุณน้อย
ค่ะคุณแม่
มึง
ค่ะ
กลูต้าเม็ดหอมของเจนนี่ปกติสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ทุกคนมาเป็นกลูต้าแดงมันเป็นกลูต้าเม็ดหอมใช่ไหม ซื้อวันนี้แถมคอลลาเจนไปอีกถุงค่าคอลลาเจนไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
และสามร้อยเก้าสิบก็ไม่ต้องขาย
ค่ะ
มึงเตรียมขึ้นตะกร้าฉันทำราคาให้เลย
พร้อมค่ะแม่
คู่นี้ปกติเจ็ดร้อยแปดสิบ
ค่ะ
แต่พี่จะลดหนูมีหน้าที่แบบโห นี่ใช่ปะโอเคปกติคู่นี้ของพี่เจนอะเจ็ดร้อยแปดสิบ
ค่ะคุณแม่
ค่ะพี่เจน
วันนี้พี่จะลดเหลือ
เรือค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะ
เตรียมตัวนะ ให้แค่ พันบ้านไปเลยปะ พันบ้านหมดแล้วหมดเลยนะ
ได้ค่ะแม่ไม่มีของนะคะ
สามร้อยเก้าสิบกลูต้านะคะเป็นกลูต้าเม็ดหอมเป็นกลูต้าเม็ดแดงพี่ไม่ต้องจ่ายพี่จ่ายสามร้อยถ้วนแล้วพี่เอาคอลลาเจนไปอีกห่อเลยฟรี
ว้า
ตะกร้าเลยไหมคะตะกร้าเลยไหม
ว
ตะกร้ามาเลย
โอเคค่ะแม่
ห้านาทีป้าน้อย
ได้ค่ะ
ทุกคน
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดเลยวันนี้ใครอยากได้ย้อมผมยิววอนนะคะที่ย้อมที่ยิวย้อมให้พ่อเจนนี่นะคะวันนี้หนู ยอมทะเลาะกับผัวกูจะขายถูกกว่าที่ยิวเคยขาย
ตะกร้ามาแล้วราคามาแล้วกดได้เลยจ้า
มาแล้วค่ะห้านาทีทุกคนหนูบอกเลยนะว่ากลูต้าป้าน้อย
ค่ะ
เผื่อลูกค้าไม่อยากกินเป็นแคปซูล
ค่ะ
ใครซื้อส้มเจน ใครซื้อส้มเจนห่อเล็ก
ค่ะ
แถมคอลลาเจนจากเจ็ดร้อยแปดสิบเหลือสามร้อยถ้วนมึงขึ้นมาสองตะกร้าเลย ให้เวลาเท่ากันสิบนาทีสองตะกร้าจบ
ได้ค่ะคุณแม่เอาค่ะ
เผื่อคนอยากได้ส้มเจนพี่ๆซื้อส้มเจนวันนี้แถมคอลลาเจนหรือจะซื้อกลูต้าแถมคอลลาเจนเลือกเอา ได้หมดวันนี้สองโปรโปรละสามร้อยบาทจากเจ็ดร้อยแปดสิบ
เลิ
สองแสนแล้วคุณน้อย
ศ สองแสนค่ะ อ้าว
หนูคลอดหรือยังลูกยัง
ยังค่ะ
โอเคค่ะ <laughs> ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย อ่ะ ไปค่ะที่รักฟังดีๆนะถ้าที่รักอยากซื้อส้มเจนหนูจะแถมคอลลาเจนให้ถ้าที่รักอยากซื้อกลูต้าหนูก็แถมคอลลาเจนให้ทั้งสองตะกร้านี้หนูแถมคอลลาเจนหนูให้ตะกร้าละห้าร้อยบ้าน
ค่ะ
balance กันจะย่าเป็นอะไรลูก
ตะกร้าที่ปักหมุดขึ้นเก้าเก้าเก้าบวกแล้วค่ะแม่
ตะกร้าไหนเก้าเก้าเก้า
อ่ะกูต้ากับคอลลาเจนค่ะ
ขอเบอร์รับงานหน่อย อุ้ยสองแสนกว่าแล้ว เลิศทุกคนถามใจตัวเองว่าอยากกินอะไรถ้าอยากกินกลูต้าหนูแถมคอลลาเจนหรือถ้าอยากกินส้มเจนหนูก็แถมคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วลดราคาให้อีกนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบเหลือสามร้อยถ้วนเก้าเก้าเก้าบวกค่ะ
ค่ะ
เลิศ
เลิศเลอ perfect มากคนสวย
เลิศมากค่ะพี่เจนนี่
เคยกินส้มเจนปะสมัยไม่ท้องอะ ไม่เคย <laughs> ไม่เป็นไร ดีแล้วที่เรามาต้องที่เป็นที่บริโภคเดี๋ยวพี่จะให้กลับบ้านไปเพราะว่าหลังคลอดอะ หนูได้กิน
กินเราก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่เจนนี่
สวยใสสไลเดอร์ นะคะสวยใส
สวยเหมือนพี่เจนนี่เลย
ปากหวานคุณน้อยทำไงดีอ่ะ เขาปากหวาน
พี่เจนนี่สวยมาก
น้องเอาเลขบัญชีมา น้องคือบอกจังสิเอายกมือไหว้แล้วป้าน้อย <laughs> ทุกคนรีบกดนะหนูให้สิบนาทีมุงเก้าเก้าเก้าบวกทั้งสองตะกร้าเลยอ่ะ
ใช่กับคุณแม่ตอนนี้
จะสามแสนแล้วอ่ะโทรหา TikTok หน่อยสิไหน
ได้ ได้ค่ะว่ามาหรือยังใช่ไหมคะได้ค่ะแม่
ไม่เห็นมีคูปองพิเศษเลยเราลดขนาดนี้
ได้ค่ะแม่
สามแสนแล้วค่ะ
สามแสนเลิศเลิ
ๆเย้ปังมากค่ะ
ศ
ปังมากพี่ๆโอ้โห
ปังมากค่ะพี่พี่
เดี๋ยวขออนุญาตชงให้ดูใครซื้อคู่นี้ไปแนะนำให้ผสมรวมกันนะคะรับรองว่าอร่อยจึ้งทึ่งแน่นอนโอ้
โอ้
ผัวพี่น้องผัวพี่เขาเข้ามาเปย์พี่เขาขึ้นไปชั้นสามเขาคิดถึงพี่เขาก็เข้ามาเปย์พี่งงมาก ผัวพี่เขาเปย์พี่เฉยเลยอีกเจ็ดนาทีสำหรับสองตะกร้านี้หมดแล้วหมดเลย นะคะ เนี่ยโอเคสูขอกรรไกรหน่อยพี่แอนขอกรรไกรหน่อย มาค่ะ เดี๋ยวชงให้ดูนะ ทุกคนหนูแนะนำนะคะ ใครซื้อคู่นี้ไปได้ทั้งภูมิคุ้มกันแล้วก็ได้ทั้งคอลลาเจน เวลากินนะคะ พี่ท้องว่างเมื่อไหร่พี่เทผสมลงไปอย่างนี้ คุณแม่สู้ๆนะ คุณแม่เป็นไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจหนูเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะพี่เจนนี่
happy ไหมวันนี้
happy ค่ะวันนี้ happy ได้เจอพี่เจนนี่แล้วก็ได้เจอพี่ๆอีกหลายคนค่ะพี่เจนนี่บริษัทอ๋อ
เดี๋ยวยังมีคูปองจาก TikTok นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเซ็ตอยู่ค่ะแม่เออ
เลิศ
หอมส้ม
จบจบ
หอมค่ะ
หอมไหม
หอมค่ะ
หอมไหม ป้าน้อย
ค่ะคุณแม่
มึงขึ้นไฟเบอร์มาปกติสองห่อเจ็ดร้อยแปดสิบ
ค่ะ
หยุดเวลาแป๊บ เอาไฟเบอร์สองห่อสามร้อยไป
ได้ค่ะแม่
ไฟเบอร์สองห่อสามร้อยทุกคนนี่ที่หนูบอกว่าให้ผสมรวมกันมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะแบบอร่อยมาก แต่ว่าคนท้องห้ามกินนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ใครให้นมลูกนะคะ กินได้แค่ส้มนะคะ ตัวอื่นเนี่ยให้หยุดให้นมก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผิวมันมีพวกแอลกลูตาไทโอนหรือใด ๆนะคะ ใครให้นมลูกก็คืออย่าอย่าพึ่ง เดี๋ยวทุกคน หนูบอกเลยว่า
ว้าแม่
ไฟเบอร์มาแล้ว
มาแล้วค่ะ ปักหมุดเรียบร้อยค่ะแม่
ไฟเบอร์ผงผักสามสิบสาม ชนิดกินตอนนี้ขี้ตอนเช้า
จ้า
ทุกคนอันนี้คือเป็นไฟเบอร์ผงผักที่อร่อยมากเป็นรสแอปเปิลแล้วใส่สารสกัดผักผลไม้ สามสิบสาม ชนิด ถ้าวันนี้คนเป็นคุณคุณเป็นคนที่มาแล้วคุณเฟิร์นขอคูปองด่วนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TikTok Thailand ลูก ทุกคนอันเนี้ยถ้าใครเป็นคนที่กินส้มตำยำลาบชาบูหมูกระทะของมันของทอด
สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์น ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่
เธอต้องกินไฟเบอร์ให้เธอขี้ดีๆ เพราะถ้าเราขี้ดีสมองดี ทุกอย่างสวยใสสไลเดอร์นะคะทุกคน
ค่ะคุณแม่ ค่ะ
มึง
ค่ะคุณแม่
ไฟเบอร์หมด
หมด ไฟเบอร์หมดค่ะ ไฟเบอร์หมด รอสักครู่เดี๋ยวคุณแม่ใจดีเติมให้ค่ะ
มึงถ้าราคาเนี้ยพูดตรงๆว่าเติมได้อีกร้อยบ้าน
ค่ะ
ร้อยบ้านได้ปะ
ได้ค่ะแม่
เอากี่บ้านดี แล้วแต่หนู
นี่นะนี่เลยค่ะ
หนึ่งพันบ้านไปเลยค่ะ
กี่บ้านนะ
หนึ่งพันบ้านไปเลยค่ะ
มึง น้ำตาลบอกเอาหนึ่งพันบ้าน รอบเดียวนะ พี่ยอมก็ได้เพื่อน้ำตาล
หนึ่งพันบ้านไปเลยค่ะ
อืมอ่ะเพื่อน้ำตาลหนึ่งพันบ้านไป
หนึ่งพันบ้านนะคะพี่พี่ค่ะพี่เจนนี่อุตส่าห์จะดีเปิดให้หนึ่งพันบ้านเลยนะคะจากที่ทีแรกจะเปิดแค่หนึ่งร้อยบ้านแต่ว่าน้องตาลบอกว่าหนึ่งพันพี่เจนนี่ก็จัดให้เลยค่ะพี่พี่ค่ะพี่เจนนี่
จ้ะ พันบ้านค่ะพี่เติมแล้ว น้ำตาลพี่เติมแล้ว ทุกคนมันเป็นไฟเบอร์นะกินแค่วันละหนึ่งซองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ใครที่แบบติดส้มตำยำลาบชาบูหมูกระทะของมันของทอด ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวทั้งๆที่มันมีผักผลไม้ สามสิบสาม ชนิดนะคะ ทุกคนแล้วมันอร่อยแบบแอปเปิลเขียว apple cider นะคะ
ค่ะ
นี่เป็นไฟเบอร์ของเจนนี่เองนะคะ เป็นไฟเบอร์ของบริษัทเอ่อได้หมดถ้าสดชื่นของยิวของเจนนะคะ ทุกคนหนูบอกเลยนะว่าถ้าคุณเป็นคนที่กินขนาดนั้น แล้วคุณไม่กินไฟเบอร์ให้คุณขับถ่ายดีๆนะ เจนนี่ไม่ช่วยนะคุณต้องแบบว่าดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทุกคนน้ำตาลเรียบร้อยมากใช่จะสี่แสนแล้วคุณน้อย
ค่ะ
สี่แสนแล้วคุณน้อ ย ลด น้ำตาล
ค่ะ
สี่แสนแล้วน้ำตาล
ว้าวยอดขายดีมากค่ะพี่เจนนี่
โอ้ยน้ำตาลพี่จะทำยังไงดีล่ะน้ำตาล โอ้ยสู มีแจมไลท์ไหมอุ้ยลูกค้าจะซื้อคิว มีค่ะของเจนนี่ห้าหมื่นของน้ำตาลหนึ่งหมื่น
ไม่เป็นไร
พี่คุยให้ ถ้าสนใจก็รีบนิดนึงนะคะพอดีว่าปกติไม่ค่อยรับคิวค่ะ
เลิศ
ได้อีกหมื่นนึง
เลิศเลิศ
พี่เจนนี่เป็นไปปล้นเขามาใช่ไหม
เลิศเลยแหละ
พี่ไม่ได้พูดนะพี่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลย
เลิศเลยแหละ
อืม
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยอ่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้คนดูก็สี่หมื่นกว่าค่ะคุณพี่
เลิ
เลิศ
ศ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อคิวนี้พี่จะลำถวายตอนนี้
เลิศไปอีกคุณแม
เดี๋ยวให้เขา
่
confirm มาก่อน ถ้าสนใจก็บอกนะคะเดี๋ยวโทรหา มึง
ค่ะ
มีคนจะซื้อเจนนี่กับน้ำตาลตอนนี้
ค่ะ
มีเป็นสิบนาทีหกหมื่นค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่จะเอากี่นาทีคะ เดี๋ยวบอกว่าใครให้เขา confirm ก่อนให้เขาโอนก่อน แต่ขอแบบขายของเจนนี่ก่อนนะคะ คือปกติ rate พี่อะห้าหมื่นอยู่แล้วน้ำตาลจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่บวก
พี่เจนนี่คิดว่าเท่าไหร่พี่
พี่บวกไปหมื่นหนึ่งน้อยไปปะ
ได้
ได้เหรอแล้วแต่นะได้แล้วใช่ไหมถ้าน้ำตาลได้พี่ได้
ได้ค่ะ
อันนี้ไม่รวมค่าจ้างเจนนี่นะพี่วินไม่เกี่ยวกับเจนนี่ให้น้องไปเลยนะคะ
ครับ ครับ
บอสพี่เฟิร์นเอาสามสิบนาที
ฮะ
หา
พี่เฟิร์นเอาสามสิบนาที
สามแสน
ค่ะพร้อม